สวัสดีครับอยู่ผมนะครับช่อง YouTube รถซิ่งเติ้ล ดั้มทรัคครับวันนี้ครับมาขุดสระเก่านะ ดูครับเพิ่งสูบน้ำแห้งครับ สระประมาณไร่ไร่กว่าแล้วไร่สองไร่ สระเก่าเขามีหลายหลุมมากครับเดี๋ยว อันนี้ก็กำลังจะสูบน้ำออกนะให้แห้งครับ สูบกันสองสองวันละสามวันแล้วครับ วันนี้วันที่สาม น้ำ น้ำมันซึมตลอดเลยนะ นี่ครับเราก็จะขยายสระ เราเดี๋ยวเรา มาคอยดูกันนะครับว่าหลังขุดเสร็จ จะสวยไหมจะเป็นยังไงครับอันนี้ครับดูครับสระเก่านะ กับทีมงานโชคสมหวังครับ ตอนนี้ก็กำลังลอก ลงครับ ให้น้ำไหลไปจุดเดียวกันนะเราจะได้สูบออกครับ กำลัง ดูน้ำครับปลาเยอะนะ นี่ก็เป็น เช้าวันที่หนึ่ง มีนาคมครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ใครได้เลขอะไรบ้างเนาะวันนี้เราหวยออกวันหวยออก อยู่กับเจ้า คุณปู่ครับ พี ซี ร้อยยี่ รุ่นห้า ดูครับอันนี้ก็เราก็จะนอนกันตรงนั้นนะ กับทีมงานครับ โอ้ตายแล้วแกล้งกันนะครับโอ้ เกินไปเกินไป จุดสระเอาครับ มาเป็นคลองครับขุดใหม่เมื่อวานเหรอครับเราไปดู น้ำล้นแล้วนะซึมนะ ดูครับขุดน้ำซึม เต็มเลย เราต้องสูบออกครับ วันเดียวเองอะ น้ำเต็มเลยอะมันซึมมา แล้วเลยต้องสูบ สูบออกงานแต่ทีมงานครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เดี๋ยวเรามาคอยมาดูตอนขุดสระเสร็จกันเลย ว่าจะสวยไหมหรือว่าไงครับ จะขุดได้เยอะไหม จะเอาดินออกไม่หมดเปล่าครับ รอชมกันนะครับ